ทำไมเราถึงเรียกกระดานที่อยู่ในห้องเรียนว่ากระดานดำทั้งๆที่มันมีสีเขียว ในสมัยที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียน เชื่อเลยว่าใครหลายๆคนก็น่าจะเคยมีความสงสัยว่าทำไมเราถึงเรียกกระดานที่อยู่ในห้องเรียนว่ากระดานดำหรือว่า blackboard ทั้งๆที่กระดานนี้มันมีสีเขียว ดังนั้นในวิดีโอนี้ก็จะขอมาอธิบายถึงเรื่องราวนี้ในแบบคร่าวๆกันนะครับ สำหรับเรื่องราวจุดเริ่มต้นของกระดานดำนั้น นักเขียนชาวอเมริกันลิวอิส บัสบี้ได้เขียนอธิบายไว้ในหนังสือ Blackboard: A Personal History of the Classroom ของเขาว่ากระดานดำได้ถูกใช้งานในห้องเรียนครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1800 ส่วนคำว่า Blackboard หรือว่ากระดานดำก็ได้ถูกเรียกครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1815 โดยกระดานดำในช่วงเวลานั้นจะทำมาจากวัสดุอย่างเช่น หินชนวนแบบเดียวกันที่ทำกระดานชนวนของเด็กนักเรียนไทยสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นหินที่มีลักษณะผิวเรียบและมีสีดำ ซึ่งนอกจากหินชนวน ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ทำกระดานดำแล้ว กระดานดำในยุคสมัยนั้นก็อาจจะทำมาจากแผ่นไม้ที่ถูกทาด้วยสีดำที่มีส่วนผสมของไข่ไก่ รวมไปถึงเปลือกไม้ที่ถูกเผาอีกด้วย และนี่คือเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมกระดานดำถึงถูกเรียกว่ากระดานดำ นั่นก็เพราะในสมัยก่อนกระดานดำมันเป็นสีดำจริงๆนั่นเอง แต่แล้วเมื่อถึงช่วงทศวรรษที่คริสตศักราช 1930 ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับกระดานดำ โดยในช่วงเวลานั้น บริษัทผลิตกระดานดำในหลายๆเจ้าในสหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนแปลงสีของกระดานดำจากสีดำให้กลายเป็นสีเขียว รวมไปถึงได้เปลี่ยนวัสดุในการผลิตจากหินชนวนและไม้ให้เป็นแผ่นเหล็กที่ถูกเคลือบด้วยพอร์สเลนเข้ามาแทน สาเหตุที่ทำให้กระดานดำถูกเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นได้มีการวิจัยพบว่าสีเขียวเป็นสีที่ทำให้เด็กนักเรียนมองกระดานได้สบายตามากกว่าสีดำ และยังเป็นสีที่สามารถลดแสงสะท้อนและแสงแดดได้จากภายนอกได้ดีอีกด้วย ด้วยเหตุนี้หลังจากนั้นมาในหลายๆโรงเรียนในสหรัฐอเมริกาจึงได้เปลี่ยนกระดานดำที่อยู่ในห้องเรียนจากสีดำให้มาเป็นสีเขียวแทน ก่อนที่ในช่วงทศวรรษที่ 1960 กระดานดำที่มีสีเขียวก็กลายมาเป็นมาตรฐานทั่วไปของทุกๆโรงเรียนในสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงในหลายๆประเทศในเวลาต่อมา และถึงแม้ว่ากระดานดำจะถูกเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้ว แต่เราก็ยังคงเรียกกระดานนี้ว่ากระดานดำเหมือนเดิมมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ